ไม่เป็นไรเลือกเดี๋ยวนั่นได้ลูก เอ๊ะเอารถต่อ
ดาวิกา ดาวิกาไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ วันนี้ดาวิกา เตรียมพร้อมมากใส่ถุงเท้าฮาร์เวอร์แลนด์
โอ๊ยทำไมไม่มีคนมาดู
ระวังตกนะคะ ระวังตกค่ะ เพลีนระวังตกจับดีๆนะ ในขณะที่ลูกชายนั้น ทำไปก็บ่นไป พ่อก็ดุเป็นระยะระยะ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิตอยู่ใน ไม่ค่อยได้ออกแดด ฟูจิโอเคไหมลูก
โอ้โหน้ำร้อนมาก
หรอ
ใช่
วันนี้อากาศเป็นยังไง
ยังดีขึ้นอยู่ครับแม่
ยังดีอยู่หรอ สู้ไหวไหม
ไหวอยู่ครับแม่
อ๋อ กดไลค์เลย วันนี้ฟูจิเก่งมาก หูแดงแก้มแดง
โอ้แพรรี่ไม่ช่วยนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ทุกวัน
สู้ๆนะฟูจิ
โอเคครับ
กลับคืนสู่ธรรมชาติ อีกครั้งนะคะ หลังจากเจอ วิกฤต แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ ตกใจมาก ถ้าเทียบกับอายุ เด็ก กับผู้ใหญ่ ต่างกันมากค่ะ ผู้ใหญ่แทบจะเอาตัวไม่รอด วิงเวียนศีรษะ ปวดหัว เหมือนจะอาเจียนอยู่ตลอดนะคะ เมื่อวานนี้ ได้ยาหอม แก้อ่อนเพลียและเหี่ยใจ ก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากได้เรี่ยวแรงก็กลับมาสู้งานต่อนะคะ มา รดน้ำต้นไม้ มาดู ต้นไม้นะคะ รอบนี้รู้สึกว่า ต้นไม้ทนแดดไม่ค่อยไหวนะคะ มี แห้งบ้างเหี่ยวบ้างนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก ที่นี่ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศ ก็ยังมีลมเย็นเหมือนเดิมนะคะช่วงเย็นๆเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกต้องทำแข่งกับเวลานะคะ นี่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ อันนี้เป็นต้นไม้ไหวนะคะ ไม่ใช่แผ่นดินไหว เมื่อวานนี้แผ่นดินไหวแต่ คนไม่ไหวค่ะ เวียนหัวมาก อันนี้คือต้นขี้เหล็กนะคะ ที่เราปลูกกัน ใหญ่มาก เนี่ย ลำต้นใหญ่ เทียบกับ มือแล้วเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ กำไม่ได้แล้วลำต้นใหญ่มาก หลังจากเจอเมื่อ วิกฤตเมื่อวาน แดงนะคะ ใน ใต้ต้นแดงก็จะมีต้น ผักหวาน ขึ้นแซมอยู่นะคะ หวังว่ามันจะ สู้อยู่ไปด้วยกันจนโตนะคะ เนี่ย ผักหวาน เคยซื้อ กล้าพันธุ์มา แล้วมาปลูกเดียวๆ แค่ลงดินไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็กลับดาวผักหวานไปแล้วค่ะ แต่พอ ใช้เมล็ดหยอดคู่กับ ใต้ต้นแดงนะคะปลูกคู่กันไป มันก็งอกมาให้ได้ชื่นใจนะคะ ทำให้คนปลูกไม่ท้อ นะคะ และหวังว่าจะโต วันโตคืนนะคะ จะมีผักหวานกินแล้ว ไม่ต้องไปซื้อตลาดแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แดงนะคะต้นแดง นี่ก็เป็นผักหวานเนี่ยเหลืองๆเนี่ยนะคะ นับเป็นอีกคู่หนึ่ง ถ้ารดน้ำลมก็จะมานะคะ ถ้าแบบปื๊ดน้ำ เห็นไหมคะ รดน้ำปุ๊บลมก็จะมา ลมเย็นก็จะมา อันนี้ต้นกาสะลองหรือว่าสองปีบ กาสะลองนะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกอะไร ต้นปีบ ต้นปีบ กับต้นกาสะลอง ตรงนี้ อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้แดง อันนี้ต้นแดงนะคะ นี่เราจะซูมดู ใบเล็กๆนี่คือต้นผักหวานนะคะ อีกหนึ่งคู่ แอบอยู่ตรงนี้ใต้ต้นแดงค่ะ ไปกับพี่แดงแดงใบเล่ ไม่ต้องกลัวนะคะผักหวาน พี่แดงจะ ดูแลผักหวานเอง อันนี้เป็นอีกต้นที่อยู่ในสวน เราค่อนข้าง ที่จะ เยอะพอสมควรนะคะนี่เขาเรียกว่าต้นมะลิ เกิดมาก็เพิ่ง จะรู้จักมะลิตอนอายุเนี่ยแหละค่ะ จะ40แล้วเพิ่งรู้จักมะลินะคะ เขาบอกว่าเอาไว้ทำเครื่องดนตรี ไทย ทำซอ สามสายนะคะ แล้วก็ผลมันก็ทานได้นะคะลูกมะลิ ก็รสชาติก็ออกหวานหวานหอมๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ โตทันกินหรือเปล่า มะลิ อันนี้สะเดาค่ะ สะเดา นี่ต้นใหญ่เลยนะคะ ใบเงาสะเดา มีแต่ผักรสขม ขี้เหล็กสะเดา เป็นยาทั้งนั้นค่ะเนี่ยสะเดา ต้นขี้เหล็กโตเร็วมาก โตเร็ว บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่สวน วันนี้ไม่ได้เปิดน้ำพุนะคะ นี่มีดอกบัวด้วย ชุบ รีบวันนี้รีบหน่อย มีเวลาไม่เยอะ เจ้าของสวนลืมเปิด อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นปรงนะคะ ต้นปรง เห็นแล้วปรงได้เยอะ อันนี้กวักมรกต ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่ามันแล้ง มะเขือพวง ลมเย็นมาก มีเด็กๆวิ่งเล่น เล่นบับเบิ้ลนะคะ
พ่อกาผมจะโชว์อะไรมาให้ดู
โอเค ไหนโชว์สิ โอ้โห ว้าว ว้าว บับเบิ้ลนะคะ เพลินชอบมาก ลมเย็น คุณพ่อ อยู่ใน ลุงเล้าไก่ ส่วนคนนี้
อันนี้คือจอบ
ไม่รู้จักจอบนะคะ เมื่อกี้ยังไม่รู้จักจอบ อันนี้อาจารย์ท่านนี้ค่อนข้างดุนะ ลูกศิษย์จะกลัว ลูกศิษย์คนนี้ มีเด็กๆวิ่งเล่น นะคะ ฟ้ายามเย็น ค่ำย่ำสนธยา นี่ที่องครักษ์นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นะคะ เสียดายบ้านยังไม่สามารถ ค้างคืนได้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำ ตอนนี้นกก็ กลับรังนะคะกำลังคุยกันว่า มีอะไรกินหรือเปล่า หิวแล้ว เดาเอานะคะหลังจากได้ ต้นใบเหลียงมานะคะจาก เจ้าของที่มอบให้มานะคะเรามาปลูกเองเนี่ยใบมันแห้ง แล้วก็ เหลืองนะคะ ผู้รู้แนะนำมาว่าให้ตัด ต้นลงไปสักครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อลดการคลายน้ำนะคะ แล้วก็ เป็นการกระตุ้นให้ใบเหลียงแตกพุ่มนะคะ เนี่ยก็ ตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเหลือประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลกันในสัปดาห์หน้านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มค่ำละ เดี๋ยวก็ต้องทยอยเก็บ